คือเก่าพี่น้องคือเก่ามื้อนี้มาขายของคือเก่าย่างไว้เต็มเลยครับสิมีพนักงานออกมาบ่น้อมื้อนี้น้อ มาเด้อครับที่เก่าเวลาเดิมอยุธยาวังน้อย เชิญแวะชวนชิมได้เลยครับ ย่างคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อใดก็ย่างก็ขายคือเก่า อืม รอบ่ายสามของบริษัทแมกนิคอม นี่ครับ ฟิสิตัลอิเล็กทรอนิกรอพนักงานออกเด้อพี่น้อง ตอนนี้ย่างของไปก่อน อืม ดูสถานการณ์ เชิญได้เลยครับเชิญได้เลย อ่ารถบริษัทมาแล้ว มารับพนักงานมีคันเดียวพี่น้อง ส่ำนี้เด้อพี่น้องพนักงานสิออกแล้ว มาอุดหนุนกันหลายๆเด้อครับ